สวัสดีครับ พี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมา ยามเบ็ดป้อมเหยื่อบักหอยครับพี่น้องผมใส่ไว้ แล้วมื้อนี้ก็สิพามาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับหมายเฮา น้องนี่แหละครับ บัวหลายๆ มาลุ้นมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิเป็นจังได ลองหมายนี้ลองเบิ่งครับพี่น้อง ได้บักหอยมากก็เอามาเปลี่ยนหมาย ก่อนอันนี้ไปใส่อีกน้องหนึ่งเนาะ มื้อนี้มาน้องนี่ ใส่ไว้น้ำปลาสิเลยเหรอครับ ปลาพงปลาผืนสิละ สายคือ บ่ถือครับ ใส่ไว้น้ำปลาเลย นั่นคือจะมีการดึง อีปลาบ่ล่ะ บ่มีครับดึงซื่อๆตัวนี้ ดึงแต่ว่าบ่มีโต หลังนี้เป็นจังไดล่ะน้อง เหยื่อยังคือเก่าครับ คือบ่ล่ะ คือจังได้ยินเสียงปลาดินพี่น้องหลังนี่ เสียงปลาดิน เสียงปลาดินสิเด้ นี่ปลาบ่ล่ะ โอ้โห มีมีมีครับพี่น้องมีมีมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับ นี่ได้ผือนี่แหละ อืม นี่ครับ คอปะคอ โอ้ เห็นบ่ครับ โอ้ตกไข่อยู่ด้วยล่ะ นี่ กินเลยครับพี่น้องบ่ต้องห่วง เบ็ดป้อมเนี่ย อ่าแต้มแรกมาแล้วครับเก็บ ทางนี้ก็เงียบครับ <coughs> โอ้ คือบดินอีกแล้วพี่น้องคือเงียบดีเด้ ตะเวนขึ้นแล้วครับปุ่นนะ หกโมงแล้วครับ <laughs> บ่ได้มาเสาร์บันไดมันบ่ค่อย เห็นหุง หลังนี้เป็นจังไดล่ะพี่น้อง คือสายตึงๆโอ้ มาแล้วครับพี่น้อง ออกครับ นี่ ปลาไหลปลาไหล นี่ปลาไหลครับ เออเดี๋ยวพี่ไหลละพี่ไหลละ อืม เดี๋ยวปลาไหลปิ่งแล้วพี่น้อง ปลาไหลปิ่งแล้ว แห้งคืนว่าอยากกินปิ่งปลาไหล <laughs> เอาละครับ นี่ครับผม กำลังเสียบบุญเก็บครับ นี่ครับปลาหก หกนี่ครับพี่น้องปลาผือเนี่ย ข้างในเป็นกลางๆเป็นบัวครับ โอ้หลังนี่ หลังนี้ลงยังสี่ มีสิทธิ์ลุ้นว่าเป็นปลาไหลได้ครับ อ่ามันจมลงเลยครับ ครับเห็นไหมครับจมลงแบบนั้นเดี๋ยวเบิ่งกันครับ เป็นปลาอย่าง จมลงแนวนั้น ปลาอีหยังแล้ว โอ้ หมองนี้หยาหน้าเฮียน นี่ครับ ปกติหันยังสีปลาไหลล่ะพี่น้อง หยานะ มันดึงเขาหยา นะครับผมปลาไหลอีหลี มาแล้วครับนี่ โอ้ย การเด็กการเด็กการ คืออยากกันเด็กการอยู่พี่น้อง นี่ สามตัวสามตรงหันเลยครับอะไร เอาละครับ เก็บครับผม หลังนี้คือ สายที่มีการดึงเขามานี่ครับ มันยังดึง จะเป็นปลาล่ะครับพี่น้องดึง บอยู่บอยู่ ดึงที่ซื้อครับ พี่น้องเบิ้ง ใบบัวยักษ์ นี่ครับผม ใบบัวยักษ์ <laughs> เพิ่งมือกับใบบัวครับพี่น้อง มันเป็นบัวกินเม็ดนะครับเนี่ย นี่ครับผม บัวกินเม็ด ตัวนี้โมเมนต์พวกกินแล้วบ่ อ่านี่ครับ เอามากินได้ครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ป่ามันอยู่ในป่าบัวมันครับพี่น้อง หกอยู่หญ้าหลาย นี่ครับสมุนเด้เด้เด้ มาใส่ <laughs> มานำดีได้เพิ่นนี่ อย่าไปไกลได้อยู่น้ำมือได้ยินบ่ เออ นั่งนี่ว่างหันได้ยินเสียงปลาดินนะครับพี่น้อง นี่บ่ล่ะ โอ้ย ตัวปลาไหม พวกแม่มันดินค่อยๆได้ยินเสียงปลอดปลอดอยู่หัน กินลึกครับพี่น้องปลาคอ คอหน่อยครับตัวนี้ หายังไงไร ครับผมบรรยากาศแบบบ้านๆเฮา หาอยู่หากิน นี่บ่ถือครับ เบ็ดสิเบิดเลยเด้ <laughs> เบ็ดสิเบิดเลยเด้พี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถือครับ หาพี่น้องมึงหลังนี้ พี่ครับ ปอม ปอมถือดึงครับ ปอมถือดึง โอ้โห เจอแล้วครับพี่น้องเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับผม อืมตาย นี่ครับ เจอแล้วพูดนะ ปลาคอ มันไอ้หญ้ามันหลายครับพี่น้องมันเลยตายนี่ ดูใหญ่อยู่เด้ตัวนี้โอ้ย นี่ครับผม ถือว่าตัวใหญ่อยู่ ขึ้นมาหายใจบ่ได้ครับ เตรียมงามๆอีกแล้วครับเก็บครับ พี่น้องเบื้องหลังนี่จมคือกันครับ นี่ครับผม จมคือกัน นี่ครับผม มองนี่ใส่เข้ามาเลาะๆปลาบัว หญ้าหลายแห้ง เดี๋ยวขอเคลียร์กันครับพี่น้องหญ้านะตึบเลย มองมันสีเล็กครับพี่น้องต้องรอน้ำมันลดลงจังหน่อย เออมันสวบอยู่เด้ครับพี่น้อง สวบอยู่ข้างในอยู่บ๊อบบ๊อบบ๊อบอยู่ นี่ จมอีกแล้วหลังนี้เดี๋ยวเบิ่งกันครับ โอ้ ยังละดึงลงขนาด สายคือเบานะ สายคืออยากเบาๆวะ งานบ่อยู่อยู่ งานนี้ดีครับบ่อยู่ ปลาคอกับปลาไหล จมลงข้างสีปลาไหลครับ บ่อยู่ครับ เออ ไปยากครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ เหยื่อยังคือเก่า หลังนี้มีจมครับ มีจมมีจม นะครับผม อยู่บ่ล่ะ เบาเถอะล่ะพี่น้อง จมอยู่แต่ว่าสายเบา จมแบบนี้สองอย่างนะครับพี่น้อง บ่ปลาไหลกับปลาคอ จมครับจมเนี่ยโอ้ย โอ้ มึงครับ ซุ่มจมจมนี่ จะตัวใหญ่ครับ มึงครับ มันขวางเลย นี่ครับผม มันขึ้นมาบ่ได้ นี่ครับผมซุ่มจมจมนี่โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้แห้งใหญ่พี่น้อง ใหญ่กว่าตัวมองหันอีก เอาไว้เฮ็ดไอ้ข้อเอิญนะครับ ปลาแดดเดียว นี่ครับผม ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวกำลังดี ลังนี้เป็นจังไดครับมันอยู่ลึกๆครับ ลังนี้ผมมีแนวกินครับ ปลาอยู่ในป่าลึก ปลาใหญ่อาศัยในน้ำลึกครับ อันนี้ออกมาใส่ ดอกนอกสลับกันครับเพราะทั้งทั้งเครื่องในมันหกไหลมันใส่ได้ ทางนี้ก็เงียบครับ โอ้ หลังนี้คือจังพันอย่างสั่นครับเดี๋ยวเบิ่งกัน สายมันพันแปลกๆนะ โอ้โห เอาเอาเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ครับผม เอาอีกแล้ว ปลาคอ อืม นี่ นี่ครับ ตรงงามตรงงามเดี๋ยวเก็บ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  นี่ รุ่นเนี้ยกำลังในการเลยพี่น้อง ถือว่าเด็กการเลยถือว่าหมานเลย น้องนี่บ่ผิดหวังดีครับมา หลังสุดท้ายเลยเด้ หลังสุดท้ายแล้ว หลังสุดท้ายท้ายสุดแล้ว หลังสุดท้ายก็ถือครับ ตัวน้อย นี่ครับผม กินเลิกครับ เอา สุดยอดแล้วครับมื้อนี้ เอาครับเบิ่งผลงานกัน เออ ลงเบ็ดปอม ถือว่าได้การครับพี่น้อง อู้ ตัวใหญ่ก็มีอยู่ มีคู่รุ่นครับ สองสี่หกแปดแปดโตครับ นี่แหละครับผลงานเฮามื้อนี้ ในการเลย อ่ามันมาครับพี่น้อง ครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆกะพาพี่น้องมายามเบ็ดนะครับพี่น้องมาลุ้นเบ็ดนำกันใส่เบ็ด เหยื่อบักหอยไว้ครับพี่น้องนี่ครับน้องข้างหลังเฮานี่ <laughs> น้อง ปลาหญ้าได้หลาย แปดตัวครับหนักอึ้งตึง กะ มื้อนี้ถือว่าได้การอยู่ กับเบ็ดสี่สิบหลังครับพี่น้องโอ้ลุยลุยหญ้านี่ก็เมื่อยครับพี่น้องปลามันสิอยู่ลึกๆครับพี่น้องตัวใหญ่สิอยู่ในลึกๆสังเกตเบิ่งครับใส่ถือสองตัวแต่ว่า มัน หญ้ามันหลายเนาะครับมันหายใจบ่ได้มันพันหญ้า ส่วนใหญ่ก็สิตายครับพี่น้อง ถือว่าได้การอยู่ อันนี้ก็มาลองเปลี่ยนไม้ อีกไม้หนึ่งครับทางนี้ เด็ดเด็ดคือเก่าครับพี่น้องไม้นี่มาใส่ยามใดก็ถือว่าได้การอยู่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมจังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงน้ำกันครับผมมื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ